สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อารมณ์อยากจะไปทะเลยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยคิดถึงทรายนี่ครับทราย พอคิดถึงทรายแล้วก็คิดถึงทะเล คิดถึงก้อนหินนะครับ เนี่ย หินก็เลยคิดถึงชายหาด คิดถึงก้อนหิน คิดถึงทะเล อารมณ์นี้นะครับ คืนนี้ก็เลยอยากจะทำอะไรให้ดูแล้วมันได้ทะเลทะเลหน่อย ผมไปตัดขวดอะไรเนี่ย ขวดน้ำโซดาตราสิงห์ ไปตัดด้วยเครื่องเจียนะเจียลูกหมู แล้วก็ใช้ใบตัดโมเสกแล้วก็ตัดออกมาให้มันเป็นลักษณะแหว่งๆแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ผสมกาว ปูนกาวตัวนี้ก็คือตัวเดิมนะครับ ผสมปูนกาวตัวเดิม แล้วก็เราก็ทาที่ขวด อารมณ์อยากจะไปเที่ยวทะเล ก็อยากจะให้ติดบรรยากาศแบบว่ามีทรายทะเลนิดหน่อย คลิปนี้เนี่ยง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาตัดขวดกับเครื่องเจียลูกหมู เราต้องใช้ใบที่เขาตัดกระเบื้องโมเสกนะครับ เอามาตัด แล้วก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องไปกด ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ตรงนี้ผมอยากจะให้ผู้ชายเป็นคนทำนะสำหรับผู้หญิงเนี่ยพอได้ชิ้นงานแบบนี้แล้วแล้วค่อยมาประกอบทีหลัง อย่างนั้นดีกว่า ไม่อยากให้ผู้หญิงมาตัด เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายนะครับ พอได้อารมณ์นี้เราก็ใช้ทรายเลยครับโรย มันจะติดแค่ไหนก็ไม่เป็นไรครับ เราก็โรยนี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปูนกาวนะครับ แปะตรงชิ้นงาน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆ ตรงนี้อ่อน ปูนกาว ทาที่ก้อนหินนะครับ แล้วก็กด ปูนกาวก็ทาที่หิน เพื่อจะทำตัวประคองนะครับ ตัวนี้ตัวประคอง ง่ายๆครับ คิดแบบนี้ง่ายๆ แล้วก็ <coughs> วิธีการก็คือง่ายๆ แบบนี้เลยครับ กดลงไป เพราะว่าพอปูนกาวเวลามันแข็งตัวเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เลยนะ มันสามารถจะติดขวดติดซีเมนต์ติดอะไรได้หมด ปูนกาวนี่ประสิทธิภาพ ในการยึดเกาะค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูง <coughs> ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ คุณครูนะครับที่สอนเด็กอยู่ก็ได้มีนวัตกรรม ในการที่จะเพิ่ม นวัตกรรมให้เด็กๆได้ดูนะครับ ส่วนที่มันยังมี เห็นปูนกาวอยู่เราก็เอาทราย โรยเข้าไปเลยครับปิดไว้เพื่อไม่ให้เห็นปูนกาว ครับปิดไปเพื่อไม่ให้เห็นปูนกาวว่า มีปูนกาวเราใช้ปูนกาวแล้วก็ปิดบังไว้ เห็นไหม มันก็เกิดชิ้นงานแล้ว นะง่ายๆเกิดชิ้นงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้ว แล้วมันสามารถที่จะทำให้ เราได้เกิดไอเดียเพิ่มเติมขึ้นมาอีกและตรงนี้ถามว่าทำอะไรเหรอ ก็นี่ครับ ใส่ปากกาได้ ใส่ปากกาใส่พวก gift shop ได้นะครับ นี่ฮะใส่ปากกาได้ใส่ gift shop ได้ ใส่วัสดุอะไรก็ได้เข้าไปแล้วก็เป็นที่ทับหนังสือก็ได้ แล้วก็ <coughs> เป็นแจกันดอกไม้ก็ได้ เราจัดแจกันดอกไม้ลงไปในนี้ได้เลยครับ สวยครับเดี๋ยวผม จะถ่ายมาใกล้ๆเลยนะฮะจะถ่ายมาใกล้ๆนะฮะ สวย นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พอมันแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาพ่นแลกเกอร์สเปรย์อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเกิดฟังก์ชันการออกแบบที่ผสมผสาน ระหว่างขวดแก้วกับหินธรรมชาติ นะไม่ยากเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ ทุกอย่างไม่ยากที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือโฟมนะครับ โฟมอันนี้เหมือนไม้แต่อันนี้อีกชิ้นหนึ่งก็คือเหมือนกับหินอ่อนนะครับ นะฮะ นี่เหมือนไม้ ลงสีเรียบร้อยจะเหมือนไม้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนหินอ่อน เพราะฉะนั้น ง่ายๆครับ ลองกลับไปทำดู สำหรับคลิปนี้ชอบใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ